ชื่อแทนไทยครับผม
อ่า
วันนี้ได้มีโอกาสมาลอง TBR
ค่ะ
ได้ลองปกติไม่เคยลงสนามนะครับ วันนี้ก็เลยลองมาลงสนามแล้ว
ค่ะ
พอได้ลองใส่ดูรู้สึกว่าประสิทธิภาพรถดีขึ้น
โอ้
เร่งคันเร่งมันมากครับวันนี้
ค่ะอ่ะวันนี้มากับรถอะไรคะ
Audi R8 ครับ V10
โอ้โห
เป็น new ตัวใหม่เลยครับล่าสุดตอนนี้
โอเค ใช้ TBR แล้วก็ดีขึ้นจริงๆเนาะ
ติดจรวดในขวดเดียวครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอด ครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเองนะคะ เดี๋ยวจะขอให้คุณพี่ได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่ออะไรคะ
นัดครับ
พี่นัทคะวันนี้เนี่ยพี่นัทได้เอารถอะไรมาทดสอบกับตัวน้ำมันเครื่องคะ
เป็น McLaren 650S ครับ
อ๋อแล้วได้ลองทดสอบแล้วหรือยังคะ
ทดสอบแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ลื่นขึ้นครับ
อ๋อแล้วตอนขับเนี่ยมีแบบความรู้สึกว่ามันต่างจากเดิมเยอะไหมคะ
มีความรู้สึกต่างขึ้นจากเดิมครับ
อ๋อค่ะงั้นขอฝากอะไรไว้กับตัวน้ำมันเครื่องของ TBR หน่อยได้ไหมคะ
ก็ลองดูครับ มันใช้ดีครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะงั้นฝากด้วยนะคะกับตัวน้ำมันเครื่องของ TBR ค่ะ อ่า
ครับ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าอันที่เติมอยู่นี่คืออะไรเหรอคะ
ครับ อันนี้คือน้ำมันของTBR ครับหรือเรียกง่ายๆว่า Top Bull Race ครับ
อ๋อแล้วมันเป็นส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
ก็จะช่วยให้ประสิทธิภาพรถดีขึ้นประหยัดน้ำมันแล้วก็เพิ่มความแรงด้วยแล้วก็ทำให้รถที่เก่าเนี่ยกลับมาเหมือนรถป้ายแดงครับผม
อ๋อแล้ววันนี้เนี่ยเอารถคันไหนเข้าไปทดลองใช้คะ
ก็หลายคันเลยครับวันนี้ก็มีพี่ๆน้องๆเอารถมาแล้วก็เดี๋ยวเราทยอยเติมทุกคันแล้วก็ลองขับดูครับคิดว่าน่าจะเห็นผลแน่นอนครับ
โอเคค่ะหนูสงสัยนิดนึงว่าแล้วทำไมพี่ถึงกล้าใช้กับรถแพงๆคะอย่าง Ferrari หรือว่า ตัวคันอื่นๆนะคะ
ก็จริงๆแล้วตัวนี้ก็เป็นเหมือนทรีทเมนต์เหมือนถ้าเรามียาสระผมแชมพูตัวนี้ก็เป็นเหมือนทรีทเมนต์ครีมนวดก็คือรถก็เหมือนกันตัวนี้ก็มันเป็นเหมือน
อ๋อช่วยบำรุง
ตัวที่บำรุงใช่ครับใช่ครับแล้วก็เสริมเข้าไปครับผม
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแจ็คครับแจ็คเลมบาร์ดครับ
อ่าโอเคค่ะ วันนี้นำรถอะไรมาทดลองขับคะ
เอานี้นำรถเบนซ์ GT ครับ
ถามนิดนึงว่ารถราคาแพงขนาดนี้ทำไมถึงเลือกใช้ TBR คะ
ก็มันแรงขึ้นจริงๆอ่ะ
แรงขึ้นจริงๆ โอ้โห โอเค เพิ่มสมรรถภาพรถเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่รุธ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ไม่ต้องแนะนำชื่อกันเลยนะคะ รู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าเป็นประธานบริหารของบริษัท TBR นั่นเองนะคะ พี่รุธวันนี้พี่รุธจะทดลองขับรถรุ่นอะไรคะวันนี้
ก็จะเป็น Ferrari ตัวนี้ครับ
โอ้โห สวยมากนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์จริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถามนิดนึงว่ารถซุปเปอร์คาร์ราคาแพงขนาดนี้เนี่ยทำไมยังกล้าใช้ TBR คะ
เพราะเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ครับว่ามันดีจริงนะฮะใส่
อืม
ทดลองทดสอบกับหลาย ๆรุ่น
ค่ะ
ก็ไม่พังนะครับ ไม่มีไฟขึ้นโชว์ไม่มีอะไร
โอ้โห
ขับกันค่อนข้างจะโหดเมื่อกี้
แสดงว่าอย่างนี้มั่นใจได้เลยนะคะว่าประสิทธิภาพของ TBR เขาดีจริงๆค่ะ
เชื่อมั่นในประสิทธิภาพนะครับ กับสโลแกนของเราติดจรวดในขวดเดียว
ค่ะ ติดจรวดในขวดเดียวค่ะ
TBR ตอบโจทย์ติดจรวดเพียงขวดเดียว